สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูซิว่าครึ่งเดือนหลัง พฤศจิกาอ่าพฤษภาคมนี้นะคะ ครึ่งหลังเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพิจิกจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ชาวราศีพิจิกสองดาบ ชาวราศีพิจิกสองดาบสามถ้วย ชาวราศีพิจิกต้องระวังอะไรคะสี่เหรียญเนาะ ก็ เอ่อ บางอย่างที่จะต้องแบบ ปล่อยวางบ้างนะคะ ไม่คิดเยอะไม่อะไรต่างๆนานาปล่อยวาง หาที่สบายใจมีความสุข หรือว่าอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดกับบางเรื่อง นั่นเองนะคะ แล้วก็ก็ระวังเรื่องของอารมณ์ บางอย่างนะคะ การโมโห การปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เปิดใจที่จะออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ สร้างความสุข สร้างพลังงานหาความสงบ หาความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็บางอย่างที่ยังตัดสินใจลังเลอะไรไม่ได้ ก็ถ้า ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยใจ มันเป็นอะไรที่ทุกข์ใจ นั่นก็เป็นสัญญาณที่ไม่ใช่ แต่ถ้าอะไรทำมีความสุขแล้ว มันเป็นความสุข มัน balance ตัวเองได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ความสนุกสนาน ความรื่นเริงกำลังเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำงานเยอะ หรือว่า อาจจะมีงานอีเวนต์เยอะ ช่วงนี้เที่ยวเยอะก็ต้องระวังนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องของการเงินนะคะ การวางแผนเรื่องของการเงินรายจ่ายนะคะ บางอย่างเนาะ สี่เหรียญ จงหวงแหนเรื่องหวงแหนสมบัติตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องจ่ายเข้าไปนะคะ มีเรื่องของการจ่ายเงิน มีเรื่องของการแบบ อาจจะจ่ายเยอะเที่ยวเยอะอะไรแบบนี้ จับจ่ายใช้สอยเยอะอยู่กับเพื่อนฝูงนะเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ ก็ต้องระวังเช่นกัน วางแผนให้ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จะทำยังไงดีนะคะ จะจัดการอย่างไรดีนะคะ ก็มันจะ มันจะต้องเด็ดขาดในบางอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากปฏิเสธอะไรบางสิ่งนะคะ ก็ต้องแบบปฏิเสธให้ได้ ใจแข็งให้ได้ อะไรที่ต้องระวังชาวราศีพิจิกครึ่ง หลังพฤษภานี้ ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิก ราชินีเหรียญนะคะ Judgment แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ ยิ่งตัดสินใจบางอย่างได้ได้มากเท่าไหร่ เช่นเขาเรียกว่าปิดกั้นตัวเองกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องรบกวนของเรา ใส่ใจเรื่องของความสุขในตัวเอง การบริหารการเงินการจัดการใหม่นะคะ ความอุดมความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเกิดขึ้น มีเงินเข้ามามากขึ้น แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะ ได้รับความจริงจากผลสิ่งที่ทำไว้ในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำในวันนี้มันจะเป็นผลลัพธ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือ The Wheel of Fortune นะคะ ความดี กับสิ่งไม่ดีนะคะ สิ่งที่ดีกับสิ่งไม่ดี ขึ้นอยู่กับการกระทำในวันนี้ การวางแผนในวันนี้เรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพร่างกายที่ต้องระวังอะไรที่เราต้องใส่ใจ มันไม่มีอะไรที่ที่ดีไปกว่าการที่เราใส่ใจสุขภาพร่างกายตัวเองเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงหนักๆหรือว่าความเจ็บป่วยในอนาคตนั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิก ทำงานหนักทำงานเหนื่อยแล้ว โฟกัสเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ต้องโฟกัสตัวเองด้วยเช่นกัน บางสิ่งบางอย่างอะไรต้องลดละนะคะ แล้วก็ หวาดระแวง ไม่ใช่หวาดระแวงสิ มันต้องระมัดระวังหรือว่าสัญชาตญาณความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอ เช่นสมมติว่าเรากำลังรู้สึก สะกิดใจอะไรเรื่องอะไรไม่ดีอยู่แบบนี้ เราควรที่จะแบบแก้ไขยังไงนะคะ ลดเรื่องของ อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ความอีโก้ ความใจร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะ อาจจะทำสิ่งสิ่งนั้นเป็น passion เป็นพลังในเรื่องของการทำงาน หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะค้นหาความสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ทำงานหนัก ทำงานเยอะแบบนี้ เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี รู้สึกมันอาจจะแบบทำเยอะแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วเราจะแบบ เราจะหามุมมองทางไหนดี อาจจะแบบ ออกไปหาความสุขความสงบในตัวเองก็ได้ เพื่อที่ได้ตอบโจทย์กับอะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างในตัวเองมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาขอขยายสองดาบค่ะ ทำไมเป็นสองดาบ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เขาเรียกว่าบางทีบางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหันมาใส่ใจตัวเองหรือว่าใส่ใจครอบครัวคนที่เรารักนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำไมเป็นสามถ้วย ขอขยายสามถ้วย เก้าไม้เท้า ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดความสุขการเฉลิมฉลองอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องแบบเดินไปเดินเส้นทางของเราไปคนเดียว สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยด้วยตัวเอง แล้วก็เจอ ความผจญภัยความเจ็บปวดอะไรของเราเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการมีประสบการณ์ต่างๆนานามากมายในชีวิตมาสอนให้เราได้เติบโตไปในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ระแวดระวังในทุกๆเรื่องค่ะ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้เสมอเลยนะคะ ขอขยายเก้าไม้เท้าค่ะ เกิดอะไรขึ้น อัศวินดาบนะคะ ก็ลดละระวังเรื่องของการปะทะนะคะ การพูดคุยการเจรจาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การติดต่อการเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างค่ะ ต้องลดความอีโก้นะคะ เรื่องของวาจาอารมณ์นะ การพูดการจาแบบนี้นะคะ ขอขยายสี่เหรียญค่ะ ขอขยายสี่เหรียญ เก้าเหรียญนะคะ โห ถ้าพูดเรื่องของการเงินเนาะ ใช้จ่ายเงินเยอะก็จะหมดเยอะนะคะ แต่ว่าก็ถ้าระวังเรื่องของการเงินเนาะ ก็มี เขาเรียกว่าถ้าระวังนะคะ ถ้าเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างก็จะเกิดในเรื่องของการเงินที่เติบโตมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ คือเอาเงินไปลงทุนกับการวางแผนในอนาคตในระยะยาวแบบนี้เช่นกันก็ดีเช่นกัน หรือว่าเก็บการเก็บ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ หวงแหนสมบัติของตัวเองก็จะทำให้คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะ นี่คือเก้าเหรียญร่ำรวยเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ support ดูแลตัวเองได้นะคะ ทำไมนี่นี่แหละทำไมถึงขึ้นเป็นสี่เหรียญแล้วก็เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาเรียกว่าถ้าจะเจอคนรักก็ต้องเจอคู่ชีวิตคู่แท้จริงๆ ที่มาสร้างความรักความอุดมสมบูรณ์ และเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีวิสัยทัศน์อะไรที่คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นมุมมอง การพูดการจารสนิยมนะคะ ที่ไปในทิศทางเดียวกัน มีความเรียบหรูดูดี มีเสน่ห์ มีความเก่ง มีความฉลาดเหมือนกัน รู้เท่าทันกันและกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆ ใครที่เข้ามารู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ก็แนะนำให้เรียนรู้ไปก่อนค่ะ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณและเขาคือคนที่ใช่ด้วยกันไหม เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องราวของความรักความผูกพันบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอขยายเด็กถือเหรียญค่ะ ขยายเด็กถือเหรียญ แปดไม้เท้านะคะ ก็ เขาเรียกว่าโฟกัสการงานการเงินก็ยิ่งดีมากๆ การเติบโตการขยับขยายเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะว่าราชินีไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเรื่องของการงานการเติบโตอย่างกระทันหันนะคะ นี่ว่านี่คือสิ่งที่ดีมากๆ เรื่องราวกระทันหันกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยจริงๆนะคะ ด้านบนเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเราต้องลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนลงนะ แล้วก็มองไปอย่างไกลๆยาวๆเพื่อที่จะเห็นผลลัพธ์บางอย่างนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ถ้าเราสู้ด้วยลำแข้งของตัวเราเอง คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอขยาย Judgment นะคะ ขอขยาย Judgment หน่อย The Death ระวังเรื่องสุขภาพอย่างที่พูดไปเนาะ Rebirth การเริ่มต้นที่จะใส่ใจเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับหรือว่าใส่ใจตัวเราหรือว่าใส่ใจบุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว บอกแล้วว่า Judgment คือการตัดสินใจโทษนะคะที่จะเกิดขึ้น เพราะนั้นทำดีได้ดีนะคะ การกรรมคือการกระทำอย่างที่บอกไปค่ะ ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ การกระทำวันนี้คือผลลัพธ์ในวันข้างหน้า ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือการกระทำในอดีตที่ผ่านมาของเรานั่นเองนะคะ ขอขยายราชินีไม้เท้าค่ะ ขอขยายราชินีไม้เท้า ห้าเหรียญ คุ้มค่ากับการรอคอย ถ้าคุณโฟกัสเรื่องของการงานการเงินอยู่นะ ขอให้ฮึบสู้ขึ้นมาค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะท้อ มันจะล้า มันจะเหนื่อย มันจะเป็นยังไงได้ไหม แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาคือ สร้างมาจาก น้ำพักน้ำแรงตัวเองจริงๆนะคะ อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย คลายเครียด อะไรแบบนี้นะคะ ขอขยาย The Death ค่ะ ขอขยาย The Death Six of Cups อะไรเก่าๆจะได้กลับเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเมื่อสักครู่ที่พูดไปในเรื่องสุขภาพ แล้วก็ผลลัพธ์ของการกระทำบางอย่างเนาะ และใครเก่าๆกำลังจะกลับมา เป็นคนในอดีตที่คุณรู้จัก อาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่า หรือว่าอะไรเก่าๆที่รู้สึกว่ามีความสุข มีความโรแมนติกกันเกิดขึ้นได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะได้ตัดสินใจตกลงกันว่าจะความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไง จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ถ้ากลับมาแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค คุณก็ สามารถที่จะตัดสินใจได้เลย เพราะว่า judgment เกิดขึ้นนะคะ ขอคำยืนยันของชาวราศีพิจิกค่ะ ขอคำตอบคำยืนยันสิ่งที่ต้องระวัง Strength จงเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งเข้มแข็งของตัวเองนะคะ การคิดมากคิดเยอะกลายเป็นความเครียดเครียดโดยไม่โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางนะคะ ดูแลสุขภาพ Strength แล้วก็ The Lovers ขึ้นมาค่ะ ความรักนะคะกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณ ใครบางคนจะมาทำให้คุณมีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้น อยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก แล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเป็น passion เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเริ่มต้น หรือว่าบางท่านอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่าเราทุกคนต้องเรียนรู้เริ่มต้น ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ